สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สำหรับคนไหนที่ชอบในการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์ต่างๆและมีเวลาว่างและไม่มีเวลาว่างแต่อยากทำก็สวัสดีเช่นกันนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผมวันนี้ผม จะมาทำความสะอาด ตู้ หรือคอกอนุบาล ครับ ถ่ายคนเดียวนะครับไม่มีใครจับกล้องให้ บางครั้งผมก็จะเอาคลิปไปตัดต่อแต่รับรองว่าเป็นงาน ทำจริงๆอันนี้คือเจ้าเพชรดำครับ เพชรดำวันนี้วันที่12 13เกิดวันที่4นะครับเพชรดำ จะเอามาไว้ในคอกอนุบาลก่อน แล้ววันนี้ก็น่าจะนำเพชรดำลงมาลูกไป เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวจะทำ มาแล้วเพชรดำมาแล้ว เพราะพวกนี้มันจะมีขี้นะครับ ขี้หรืออะไรเศษอาหารอะไรที่เขา เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ครับ เมื่อยแอแหละ แต่ก็มีความสุขครับ เรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ มารอให้แห้ง สายๆหน่อยก็จะคงจะเอา ลูกเป็ด12ตัวออกมาอนุบาลนะครับ ข้างล่างเนี่ย ผมทำเป็นรางน้ำนะครับ เป็นรางน้ำ ก็จะทำให้พื้นข้างล่าง มันไม่เปียกเฉอะแฉะ นี่ฮะเป็นรางน้ำ เพราะว่าแต่ละรุ่นและรุ่นบางครั้งมันไม่เหมือนกันครับมันหลายตัว พอมันหลายตัวเขาก็จะขี้จะอะไร ลงมา เราก็จะทำเป็นรางน้ำแล้วก็มีถัง มาลอง ครับ ก็จะทำเป็น ถังมาลอง เจ๊ดำ เจ๊ดำเอ้ย เจ๊ดำเข้ากล้องหน่อยลูก เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ชม ต่อไปเรื่อยๆนะครับฝาก กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับสวัสดีครับ